สวัสดีครับผมเกษตรตามฝันนะครับ พอดีมีเพื่อนสมาชิก YouTube นะครับ สอบถามเข้ามาว่า เราจะใช้น้ำอะไรในการผสมปุ๋ยฉีดพ่นทางใบนะครับ ใช้น้ำในนาข้าวได้หรือไม่นะครับผม ตรงนี้ผมก็ขอตอบตามหลักการไว้อย่างนี้นะครับ คือ น้ำที่จะใช้ในการผสมนะครับ อย่างแรกนั่นคือน้ำที่ ไม่มีสภาพเป็นกรดจัดนะครับผมเพราะว่ากรดความเป็นกรดนะครับ จะไปขัดขวางกระบวนการดูดซึมปุ๋ยของใบข้าวนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ เขาก็จะทำให้ปุ๋ยยูเรีย เกิดการระเหยอย่างรวดเร็วนะครับผม ต่อมานะครับ น้ำจะต้องไม่เป็นด่างจัดนะครับ สภาพความเป็นด่างนะครับ ทำให้ปุ๋ยที่จะฉีดพ่นทางใบนะครับ เกิดการรวมตัวกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ตกตะกอนได้นะครับทำให้โมเลกุลของเขาใหญ่ขึ้นนะครับ ไม่สามารถ แทรกซึมเข้าไปในปากใบข้าวได้นะครับ และพี่น้องบางท่านอาจจะมีคำถามว่า น้ำที่มีความเค็มนำมาผสมกับปุ๋ยฉีดพ่นทางใบได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็ตอบได้เลยนะครับว่าไม่ได้นะครับ มีพี่น้องหลายคนนะครับ นำเกลือนะครับ ผมไปละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่นให้กับต้นหญ้านะครับ ปรากฏว่าต้นหญ้าตายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะมาฉีดพ่นข้าวได้เช่นกันครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะพูดถึงก็คือน้ำที่มีลักษณะเป็นสนิมนะครับ เราจะสามารถนำมาผสมเพื่อฉีดพ่นทางใบได้หรือไม่นะครับ น้ำสนิมนะครับจะมาควบคู่กับน้ำที่เป็นกรดนะครับ เพราะว่ากรดจะไปละลายสนิมนะครับที่อยู่ในดินออกมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ไม่สมควรที่จะนำน้ำ ที่มีลักษณะเป็นสนิม มาใช้นะครับผม และพี่น้องอาจจะมีคำถามอีกนะครับว่าแล้วจะใช้น้ำอะไรนะครับ มาผสมแล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะครับ ก็ต้องตอบว่าน้ำฝนนะครับผมน้ำฝนจะมีสภาพเป็นกรดอ่อนๆนะครับ ไม่มีโลหะหนักผสมอยู่นะครับ เหมาะมากเลยนะครับในการผสมกับปุ๋ยเพื่อทำการฉีดพ่นนะครับ หรือนะครับถ้าในสภาพที่ฝนตกหนักนะครับ น้ำท่วมนานะครับ ผมน้ำเต็มนาอย่างนี้นะครับ ในช่วงพายุเข้าก็สามารถที่จะนำน้ำตัวนั้นมาผสมได้นะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นน้ำฝนนั่นนะครับ ที่ขังอยู่ในนา สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เท่านี้นะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม